นะวันนี้ก็มีเรื่องราว นะของ เด็กหญิงคนหนึ่งเนี่ย ที่นะ สั่งสมบุญนะตั้งแต่เด็กนะ นะ คือในสมัย นะพระวิปัสสีพุทธเจ้าเนี่ย มีหญิงสาวเด็กหญิงคนหนึ่งเนี่ย นะเกิดในตระกูลเศรษฐี นะเกิดในตระกูลรวยนะ นะ ก็ เช้ามาก็เล่นนะเล่นอยู่กับเพื่อน อยู่หน้าบ้านนะ แต่ในขณะที่เล่นอยู่เนี่ยก็ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย นะพระวิปัสสีกับพุทธเจ้าเนี่ย มาเดินรับบิณฑบาต นะ ในขณะที่เล่นอยู่นะ เด็กหญิงคนนี้ก็เห็น นะเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดินกำลังเดินรับบิณฑบาต ก็ด้วยความฉลาดนะ ก็เห็นแล้วก็เกิดความศรัทธา นะ เกิดความศรัทธาไม่พอ ก็ออกไปต้อนรับนะไป สักการะไปทำความเคารพ กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่ทำความเคารพอยู่ก็เหลือบเห็นในบาตรนะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ยังไม่มีใคร ได้ใส่บาตรท่านเลย นะก็เลยคิดได้ว่าตนเองเนี่ยมีขนมอยู่ มีขนม นะที่พ่อแม่เตรียมไว้ให้ นะเนื่องจากเป็น นะเด็กที่เกิดในตระกูลร่ำรวยนะในตระกูลเศรษฐีเนี่ย ก็มีขนม ที่เตรียมไว้เนี่ย นะก็เลยไปเอาขนมของตนเองเนี่ยมาใส่บาตร นะกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเด็กหญิงคนนี้ ละโลกไปแล้วเนี่ย ก็ไปเกิดเป็นเทพนารีนะเทพนารีก็คือเป็นเทพธิดานะ ใครอยากเกิดเป็นเทพธิดาบ้าง นะ คือละโลกไปแล้วเนี่ยไปเกิดเป็นเทพธิดาเป็นเทพนารี แล้วก็ได้เป็นพระมเหสี ของท้าวสักกะนี่ อยู่สามสิบหกครั้งนะ อ่า นะมียศมี นะมียศใหญ่เลย นะเป็นมเหสีของท้าวสักกะ อยู่สามสิบหกครั้ง เมื่อละจากนะ อ่า เมื่อพ้นจากนะ อ่าสวรรค์แล้วเนี่ยมาเกิดเป็น อ่ามนุษย์เนี่ย ก็เกิดเป็นมเหสีของ พระเจ้าจักรพรรดิ อยู่ห้าสิบครั้งนะ อ่า อยู่ยาวนานเลย นะ ได้สมบัติใหญ่นะ นะ เป็นมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ อยู่ห้าสิบครั้ง นะ ไม่ไปตกอบายเลยตลอดช่วงชีวิต จนมาพบชาติสุดท้ายมาพบชาตินี้ ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคของเราเนี่ย ก็มาเกิดในตระกูลพราหมณ์นะ นะชื่อ นางโรหินี นะเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่ร่ำรวยนะ พ่อแม่ญาติพี่น้อง ก็รักนะเป็นที่รักของ นะครอบครัว นะเกิดในตระกูลพราหมณ์แต่ด้วย ความที่ นางโรหินีเนี่ยได้สั่งสมบุญมา คือได้ทำบุญ กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งนั้น แม้จะเกิดในตระกูลพราหมณ์ก็ยังเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา นะวันหนึ่งได้ไปฟังธรรม ในสำนักนะของพระภิกษุนะ นะสำนักหนึ่งเนี่ย นะท่านก็เทศนานะท่านก็เทศเรื่องของ นะสังขารนะเป็นของไม่เที่ยง นะนางก็พิจารณาตามนะ นะจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน อ่า พอบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ย ก็ไม่มีจิตนะที่จะครองเรือน นะ คือไม่อยากจะใช้ชีวิตนะทางโลก ไปขอพ่อออกบวชนะ ถามว่าพ่อยอมไหม นะก็ไม่ยอมนะเพราะว่า พ่อเป็นพราหมณ์นะ นะไม่ได้ศรัทธาพระพุทธศาสนา แต่ก็ไม่ได้น้อยอกน้อยใจนะ ก็อาศัย นะความอดทน นะ ความอดทนนะทำบุญแล้วก็ สั่งสมบุญอยู่เรื่อยมา จนพ่อเนี่ยสงสัยเอ๊ะทำไมลูกสาว ถึงได้มาศรัทธาในพระพุทธศาสนา นะก็มาถามลูกสาวว่าทำไม นะถึงมาศรัทธา นะในพระพุทธศาสนา นางโรหินีก็เลย เล่าแล้วก็อธิบายถึงคุณของพระรัตนตรัย ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีคุณอย่างไร อธิบายจนพ่อเนี่ย เกิดความเลื่อมใส นะ แล้ว นางก็เลยชักชวนให้พ่อเนี่ย นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มารับ บิณฑบาตที่บ้าน นะจน พ่อของนางเนี่ย เป็นสัมมาทิฏฐินะ นะขอถึง นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย นะ เป็นที่พึ่งนะคือมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง นะ ส่วนนางโรหินีก็เลยขอพ่อนะ เนื่องจากพ่อเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ก็เลยขอพ่อออกบวช นะเมื่อนางออกบวชแล้วก็ บรรลุธรรมนะเป็น อรหันเถรีเนี่ย เห็นไหม การได้เห็นสมณะเป็นมงคลอย่างยิ่ง เนี่ย จากเด็กน้อยนะได้มีโอกาสทำบุญใส่บาตรกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ จนชีวิตนะบั้นปลายชีวิตสุดท้ายเนี่ย ได้เป็นพระอรหันต์ ดังนั้น ในช่วงเดือนนี้ นะก็ยังมี นะกิจกรรมธรรมยาตรา นะตลอดเส้นทาง นะที่พระท่าน ไป นะไปพักนะ ไปอยู่ปฏิบัติธรรมเนี่ย เราก็ใช้โอกาสนี้เนี่ยไปสั่งสมบุญ นะได้มีโอกาสไปถวายทาน ได้ไปฟังธรรม ไปเอาบุญกับ สมณะ นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รูป นะเราก็จะได้บุญมหาศาลเกาะเกี่ยวเอาบุญนะ ทุกๆบุญนะไม่ว่าจะเป็นการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาแล้วเราก็จะได้มีโอกาส นะบรรลุธรรม ในที่สุดนะเหมือนนางโรหินีนะที่กล่าวมาข้างต้น ดังนั้นวันนี้วันพระเราก็ใช้โอกาสวันพระวันนี้แหละในการสั่งสมบุญทำทาน รักษาศีลแล้วก็เจริญสมาธิภาวนา